อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ นางสาวกอมาริยะสตาเฮ เป็นภูมิปัญญาการนวดแผนไทย วันนี้จะมาสอนวิธีการทำลูกประคบทราย ส่วนผสมของลูกประคบทรายมีดังนี้ 1. ใบมะขาม เราจะใช้ 300 กรัม สรรพคุณ แก้อาการขัดตามร่างกาย ช่วยบำรุงผิว 2. เม็ดทรายเราจะใช้ 500 กรัม 3. ขมิ้นชัน 100 กรัม สรรพคุณ ลดอาการอักเสบ 4. ใบมะกรูด 100 กรัม สรรพคุณ ลดความดันโลหิต 5. ตะไคร้ เราจะใช้ 200 กรัม สรรพคุณแต่งกลิ่น แก้ปวดเมื่อย 6. ไพล 500 กรัม ไพลจะมีสรรพคุณ แก้ปวดเมื่อย ลดอาการอักเสบ 7. ผิวมะกรูด เราจะใช้ 200 กรัม สรรพคุณมีน้ำมันระเหย แก้ลมวิงเวียน 8. การบูร 2 ช้อนโต๊ะ สรรพคุณแต่งกลิ่น บำรุงหัวใจ 9. พิมเสน 2 ช้อนโต๊ะ สรรพคุณแก้หวัดบำรุงหัวใจ 10. เกลือเราจะใช้ 1 ช้อนโต๊ะ สรรพคุณช่วยดูดความร้อน ซึมตัวยาผ่านผิวหนังได้สะดวกขึ้น 11. พริกไทย 2 ช้อนโต๊ะ สรรพคุณแก้ลมเวียนเวียน วิธีการทำ 1. หั่นหัวไพลขมิ้น ต้นตะไคร้ ผิวมะกรูดเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วนำมาตำพอหยาบๆ 2. นำใบมะขาม ผสมกับสมุนไพร ข้อ 1 เสร็จแล้วให้เอาเกลือการบูรคลุกเคล้าให้เป็นเนื้อเดียวกัน แต่อย่าให้โดนน้ำ 3. แบ่งตัวยาที่คลุกเคล้าเรียบร้อยแล้วใส่ในผ้าของลูกประคบ หลังจากนั้นเรามาคั่วทราย จะใช้ความร้อนปริมาณ 150 องศา แล้วก็คั่วประมาณ 20 นาที พอครบ 20 นาทีเรามานำห่อมากับสมุนไพรที่เตรียมไว้ โดยห่อบนผ้าให้เป็นลูกส้มโอ แล้วนำมาชั่งประมาณ 500 กรัม ก็มามัดเป็นลูกประคบ เสร็จแล้ว นอกจากทรายสามารถทำลูกประคบได้แล้วยังสามารถนำมาทำยาดมทรายสู้โควิดได้ด้วยนะคะ เรามาดูส่วนผสมและวิธีทำกันได้เลยค่ะ